รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คืนนี้แพทจะพาผมไปเที่ยวสไตล์แว้นเขาเรียกว่าสไตล์อะไรนะแพท
สายบันเทิงสายหมอบสายลุยไม่คุยเสียเวลาลุยอย่างเดียว
แป๊บนึงนะจ๊ะ โอ้ย แพทไม่ได้วัดคนที่เงินทองฐานะเคยได้ระดับไฮโซมาแล้วสุดท้ายเป็นไงก็ทิ้งแพทไปมีคนอื่นอยู่ดีแต่แล้ววันนี้ตั้งแต่เจอโตโน่แพทรู้สึกว่าอ๋อ
ไม่มี ไหนลองอ่านสิ พี่ก้องบอกให้เขาเลิกคุยกับลูกเทพนะคะหรือไม่ก็ต้องบอกให้เขาเลิกคุยกับแม่ซื้อแม่ซื้อเนี่ยเอาไว้ให้เด็กๆคุย
เอ๊ะ นี่ คืออะไรว่า แม่ซื้อคืออะไร เรื่องความรักของโบตอนนี้ยังไม่มีข่าว
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มี
ก็มีนะ มีความรักนะ
อ๋อเหรอ
มันก็มีความรู้สึกดีๆ แต่ก็
รู้ไหมว่าพี่เป็นห่วงเรา
ทุกคนเป็นห่วงแหละ
เพราะคุณรักและคุณแบบถลำอะ
มีความรู้สึกว่าถ้าเราจะเปิดประตูการเป็นแฟน เพื่อวันหนึ่งเนี่ย เราจะเป็นคนที่เกลียดกัน เราอย่าเปิดประตูบานแรก
พี่วูดดี้พี่ก็ต้องยอมรับตัวเองนะ ถ้าออกรายการปุ๊บหนูจะกังวลขึ้นมาทันที
โสดมา สักพัก
ก็พักหนึ่งละค่ะ
หนึ่ง
8-9 ปีค่ะ
พักยาวมากเลยเนาะ
คือมีคนคุยมีแต่มีคนคุยบ้างที่ผ่านมาแต่ว่าจะรู้สึกว่าจันรักตัวเองมากกว่า
ครับ
รักตัวเองมากกว่าที่จะแบบ ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร
สายการบินแอร์เอเชีย VR Clinic
อันเดอร์อาร์เมอร์
ให้ดูนี่ก่อนนะนี่ ความแซ่บ ของแพท ณปภาและโดยเฉพาะด้านในของอันนี้มันเป็นนิตยสารวอลลุ่มฉบับสุดท้ายปังมากแพท ณปภากับแฟนคนใหม่ของเธอเป็นชาวต่างชาติฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ชอบฝอค่ะ
วันนี้เรากลับมาที่บ้านของแพท ณปภาอีกครั้งเพราะว่าคืนนี้แพทจะพาผมไปเที่ยวสไตล์แว้นเขาเรียกว่าสไตล์อะไรนะแพท
สายแว้นค่ะ
สายแว้นนะ
สายบันเทิงสายหมอบสายชิลสายลุยไม่คุยเสียเวลาลุยอย่างเดียว
แป๊บนึงนะจ๊ะ สายหมอบ โอ้ยแป๊บนึงกูหาไม่เจอ คืนนี้ พิเศษมากครับ3ดาราสาวกับ3เรื่องฮอตที่ถูกถามมากที่สุด เริ่มจากคนแรกแพท ณปภานางเอกเจ้าของฉายานางฟ้าสายแว้นครับที่ช่วงนี้วู้ดดี้เจอเธอค่อนข้างบ่อยก็จริงแต่ก็ขยันมีประเด็นใหม่ๆมาให้ได้คุยตลอดเวลาจริงๆครับ นี่ฮะ ทีแรกก็ เนี่ยเป็นเซตพิเศษนะฮะ มันหมายความว่าอะไรฮะ
ก็ไม่ค่ะเหมือนเป็นการตื่นตอนเช้าด้วยผิวหน้าที่สดใส
แล้ว
ด้วยร่างกายที่เอิบอิ่ม
เนี่ยแล้วก็มี
ชายหนุ่ม
ครับ
สุดรูปหล่อ
นั่งอยู่ข้างหลังนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ต่อมาต้องอย่าเพิ่งออกไม่ continue ภาพต่อมาครับนี่ฮะนี่มันบ่งบอกว่าอะไรฮะโตโน่จ๋าเมื่อไหร่โตโน่จะลอยมาจ๊ะใช่ไหม
ยังไงคะพี่ก้อง
ภาพนี้หันมาแล้วก็บอกว่าโตโน่
เราจะเกลียดเขายังไงดี ยังไงคะ ยังไงคะ
ไม่ได้ยินเสียงฉันหรือ
เฮ้ยอะ
ต่อมานะครับ
พี่วู้ดดี้ตอนเด็กๆพี่วู้ดดี้คุยคนเดียวป่ะคะ
เอาบ่อยครับบ่อย
ถามจริงพี่วู้ดดี้เลี้ยงลูกเทพป่ะคะ
ตัวนี้ฮะ
อ๋อ
ลูกเทพของพี่ที่สามารถแต่งหน้าได้ด้วย
อ๋อดีจังเลยค่ะ
นี่ แพท ณปภาคงหนาวมากนะฮะถามนิดนึงว่าวินาทีที่เขาถ่ายเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ฟินค่ะใช่ เขินมากพี่วู้ดดี้คือผู้ชายไม่ใส่เลยค่ะ
เขิน
แล้วเขาก็เอามือกุมตรงนั้นไว้
อ๋อเขาจับเขาป้องไว้
เขาป้องไว้ค่ะไม่ต้องห่วงว่าจะโดนของหนูเขาห่วงเขามากกว่าขาหนูอีกค่ะใช่ค่ะดูแลมันอย่างดี
นะครับและอันนี้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศวันธรรมดาธรรมดา
ใช่ค่ะ
ที่บ้านแพท ณปภานะครับ เดิน
ก็จะมีผู้ชายมาแก้ผ้าเดินอาบน้ำอย่างนี้
ใช่ ใช่
โชว์เบื้องหลังสุดเซ็กซี่พูดตรงๆเลยนะคะตูดเขาขาวกว่าหน้าหนูอีก
เอาละฮะแต่เดี๋ยวก่อนเปิดมาเรื่อยๆฮะเปิดมาเรื่อยๆก็เห็นนี่ไงอยู่นี่เดี๋ยวขออ่านก่อนแพทไม่ได้วัดคนที่เงินทองฐานะเคยได้ระดับไฮโซมาแล้วสุดท้ายเป็นไงก็ทิ้งแพทไปมีคนอื่นอยู่ดี
ถูก
ต้องมานั่งถามตัวเองว่าเขาหายไปไหน ชีวิตรักเราไม่เห็นมีความสุขแต่แล้ววันนี้ตั้งแต่เจอโตโน่แพทรู้สึกว่าอ๋อ
ไม่มี ไหนลองอ่านสิ เนี่ยทีมงานครับบอกให้เขาเลิกคุยกับลูกเทพได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อน
พี่ก้องบอกให้เขาเลิกคุยกับลูกเทพนะคะหรือไม่ก็ต้องบอกให้เขาเลิกคุยกับแม่ซื้อแม่ซื้อเนี่ยเอาไว้ให้เด็กๆคุย
นี่ คืออะไรว่าแม่ซื้อคืออะไร
you know แม่ซื้อ
I don't know คืออะไร
ตอนเด็กๆอ่ะเวลาเด็กอ่ะเขาจะมีแม่ซื้อคอยดูแลปกปักรักษา
โหไม่ได้เกิดมา
แต่ด้วยวัยของยูแล้วยูควรจะเลิกคุยกับแม่ซื้อได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวกันนะยูคิดไปเองนี่มันมีคอลัมน์พิเศษ Dr. Jill G5 Essence บริบัติผิวอย่างล้ำลึกให้เป็นดังผิวกำเนิดใหม่ก็มีคุณณปภาตันตระกูล
ใช่ค่ะ
แน่ คำวิไลศักดิ์พูดเล่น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 
คนบ้าอะไรใช้นามสกุลสองอัน
อ่ะ
ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยง่ายกว่า ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น
ทีมงานเกิดมาคุยเขาบอกว่าเนี่ย
เขาบอกว่านี่
ถ่ายกับแพท
ดร.จิวดีสุด
เพราะกลัวแพทไม่คุยทีมงานอันเซนเซอร์หันมาหาทีมงานเกิดมาคุย ไปเจอตัวซะก่อน ไม่ได้มาเล่นๆนะฮะ
หนูคุยกับทุกคนค่ะแต่หนูไม่คุยกับแม่ซื้อ
ต่อมา พี่ไม่มีแม่ซื้อจริงๆ
ไม่มี
อาคัมซิริ สุวรรณสุข
จะไปเจอเขาเหรอคะ
เดี๋ยวจะไปจะฝากอะไรเขาไหม
ฝากดร.จิวไปให้เขาเห็นเขาบอกช่วงนี้ของขาด
ได้ ทุกคนเนี่ยมาในนามของดร.จิว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะคุณเป็นคนแนะนำดร.จิวให้คนอื่นหรือว่า
ก็ด้วยที่รู้จักกันนะคะไปเจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะมีคำถามว่าขอบ้างขอบ้างขอบ้างสุดท้ายก็โยนทุกคนเนี่ยไปให้พี่ที่ดูแลดร.จิวเลยง่ายสุด
ครับ ดร.จิวนี่อยู่กันมานานยังไง
อันกำลังจะเข้าปีที่2
2แล้วเหรอ
year
เพราะคราวที่แล้วที่เรามาเราก็ยังใช้ดร.จิวกันอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนและนี่และอย่างวันนี้ก็ใช้ดร.จิวด้วย
ใช่
อ๋อ
ต่อให้เราไม่ได้ออกไปเราต้องไปเจอฝุ่นเจออะไรเราก็ต้องทานิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
คุณ test บ่อยมากค่ะแล้วคุณมาคุณก็ test แล้วคุณก็ขอไปเยอะมากวันนี้คุณมาคุณก็ test
คือเวลาออกรายการเนี่ยคุณให้ผมทำอะไรทาตูดเหรอ มันก็ต้องทามือถูกไหม
ทาตูดคนอื่นเนี่ยค่ะเฮ้ยหัวทอง
ไหน
มานี่ดิเด็กหัวทองนี่คุณลองดูว่าคนนี้ใช่สเปคคุณหรือเปล่า
มานี่เชิญนะ
มานี่มานี่เด็กหัวทอง
อ๋อเฮ้ยเชิญนั่งครับเชิญนั่งฮะ
มานั่งนี่มานั่งนี่
ไม่เตรียมก่อนเลย
น่า
คุณ
เฮ้ย คุณใส่ลายทหารเหมือนเราเลย
อ่า
เฮ้ย
อืม
อันนี้เป็นใครยังไง
แฟนแพทค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนแล้วชื่ออะไรครับ
โอ้ปฏิเสธน่า
เบนซ์ครับ
เบนซ์เหรอ
เกลียดมากเลยค่ะผู้ชาย
ครับผม
เบนซ์เป็นอะไรยังไงไหนลองอธิบาย
สมัยนี้
เป็น
ทำอะไรอยู่ทุกวันนี้
ทำเกี่ยวกับร้านจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ครับเป็นนักแข่ง
เป็นนักแข่ง
อ่า
แล้วมารู้จักกับแพทได้ยังไงฮะ
7 ปี
โอ้นานมากแล้วเนาะสมัยยังแว้นแว้นแรกๆอยู่
ครับ แล้ววันนี้มาทำอะไร
ยังไม่ วันนี้เห็นบอกชวนมาทำบุญ
ใช่ครับ
ดี
แต่
เดี๋ยวก็มันจะไป
อ๋อฮะ
แล้วคุณรู้จักกันซีกันมาก
ก็
มากสิ
ฟังไหม
มากมาก
อย่าเหยียบตีนสิ
เขาไป <laughs> ทำไมไม่เคยจีบกันเพราะอะไร
ก็รู้จักกันนานนะเป็นเพื่อนกันอะไรก็ต่างคนก็ต่าง มีไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
พอสนิทกันแล้วก็เลยรู้สึกเป็นเพื่อนดีกว่า
อะไรประมาณ
พูดดีๆนะพูดดีๆพูดไปสิ
แล้วเขาเป็นคนที่ผู้ชายชอบเยอะไหม
ประมาณอย่างนั้นนะก็คือใครๆก็หมายปองหรือเปล่า
ครับ
ไอ้ยะ
แต่ช่วงนี้เขามีแฟนยังช่วงนี้เขามีแฟนยัง
ได้ให้ร้อยให้ร้อยพูดหมื่นดูสิดีจังเลย
ไม่แน่ใจนะว่าคุยอะไรบอบออะไร
โต
ต่อ
ต่อ <laughs> เราเรียกคุณมาเพราะเราจะให้คุณใช้ดร.จิว
ใส่ปากอะไร
ไม่ใช่ใส่ปากสินี่
ฮะ อ๋อครับ
เขาแพ็คเขาทา
ไม่คุณต้องเป็นคนทา
อ๋อโอเคได้
อยู่ต้องเป็นคนทาอยู่ต้องเป็นคนทาอยู่เถอะมานี่ เบนเลสซิ่งเบนเลสซิ่ง
ต้องทำยังไงฮะต้องค่อยๆ
คุณต้องค่อยๆละเมียดทาไปที่หน้าเขาค่ะคุณวูดี้
หลับตาก่อนครับ
คุณวูดี้นะคะที่เป็นคนที่ชอบคุยกับแม่ซื้อแล้วก็ลูกเทพมากๆคุณวูดี้จะต้องละเมียดทา
หลับตาครับ ครับ
Dr. Jill G5 Essence นะคะ
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณเบนเรซิ่ง
ละเมียดนิดนึงค่ะ
สัมผัสถึงมืออันสากของผมเนี่ยมันนิ่มไหมมันรู้สึกว่ามันดีไหมแป๊บหนึ่งครับดีไหมครับดี
เริ่มรู้สึกแล้วฮะ
เริ่มรู้สึกนะครับ
เริ่มรู้สึกครับ
เข้าที่ยังครับ
อือหือ
ดร.จิวนี่มันต้องตบเข้านิดนึงป่ะฮะ
ใช่จริงๆการทาเนี่ยคุณจะต้องทาเขาไปใกล้ๆนิดนึงไม่งั้นคุณจะไม่รู้ว่ามันซึมหรือยังใกล้กว่านี้อีกค่ะใกล้กว่านี้อีก
นะฮะ โอเคไหมฮะเดี๋ยวเราไป
หรือคุณอยาก
ทำบุญกัน
ครับผม
งั้นคุณหมดหน้าที่เดินออกได้เลยครับใส่หมวกแล้วกลับครับ
นี่ค่ะหมวกของคุณ
ขอบคุณครับ
หน้าเหมือนโตโน่เลยอ่ะ
โตโน่
เอ้ย จริงๆอ่ะเราน่าจะถ่ายเมื่อกี้นี้ต
เลยเฉียดเลย
รงข้างถนนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยวู้ดดี้ไปเซเว่นก่อนเข้าบ้านแพทแล้วก็ไปซื้อ แซนด์วิช ปรากฏว่าพอจะเดินขึ้นรถตู้ มีสกอยที่ไหนก็ไม่รู้ขับผ่านพี่ไปบ้านแพทถูกเปล่าถามไปใครวะเฮ้ยแพทดีกว่าเมื่อกี้ที่ขับไปไหน
ไปซื้อที่รองฉี่หมาค่ะ
จากไหนนะ
แถวเนี้ยค่ะใช่
นี่เราซื้อทุกอย่างเองให้กับบ้านเราเลย
ถูกต้องค่ะผม
มีอะไรที่คุณไม่ทำไหม
สิ่งหนึ่งที่ทำไม่ได้เลยคือทำกับข้าว ทำไม่ได้จริงๆค่ะ
แล้วใครทำอาหารให้แม่ทาน
น้องสาวคนโตน้องแนนใช่น้องแนนทำกับข้าวอร่อยที่สุดใน3โลก
ก็เลยให้น้องเป็นคนดูแลเรื่องอาหาร
ให้น้องเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องของอาหาร
แต่เรื่องอื่นๆเนี่ยจัดการหมด
ใช่แล้วค่ะ
และที่บ้านนี่มีผู้ช่วยไหมมีแม่บ้านมี
มีแม่บ้านชื่อซูค่ะ
ซู
ซู
ซูนี่เป็นชาว
พม่า
ไหนขอดูหน้าซูสิ
ซูอยู่กับมามี
ซูอ๋อเดี๋ยวเราค่อยให้ดูซู เรากับแพทนี่มันมีความผูกพันกัน
เราผูกพันกันจริงๆเราเป็นเนื้อคู่กัน
ไม่เราไม่เป็นเนื้อคู่แพทเป็นเนื้อคู่กับหมวกกันน็อกอันนี้ครับนี่หมวกกันน็อกอันนี้ใส่ดีดีนะฮะ
ใส่ดีเข้าไปอีก
มี ซื้อมาหรือว่าอะไรครับไหนลองเล่าซิยังไงเกิดอะไรขึ้น
มีคนเขาให้มาค่ะ เขาเป็นห่วงความปลอดภัย
แล้ว แล้วคุณได้ลองใส่มันบ้างหรือยังเอ่ย
เราก็เลยให้มา ดีค่ะเป็นหมวกที่ดีนะคะ
ถ้าเกิดว่าพี่ขอ
อ๋อไม่ได้ค่ะพี่ใช่ค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
พอดีบ้านแพทเป็นสายแว้นเนี่ยค่ะการมีต้องมีหมวกกันน็อก
ครับ
ซึ่งหมวกกันน็อกเราก็จะให้กันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบต้องใส่ติดเรา มันก็จะมีกลิ่นของเรา
แต่ขอดมกลิ่นหน่อยสิฮะ กลิ่นเนี่ย
หอมไหมคะ
อันนี้เป็นมือซ้าย
มือซ้าย มือขวา
มือซ้ายทำอะไรบ้างจ๊ะ
นี่
ครับก็คือตึกนี้ต้องดูแล
ใช่ค่ะ
มามีพี่สาวด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับดูบัญชีให้ เนงกะลาบา เนงกะลาบา
ไอ้ยา เราไม่พูดเรื่องผมนะคะ เราไม่พูดเรื่องผมกันจริงๆด่าพ่อล่อแม่ได้หมดเลย
ผมนี่ต่อผมหรือเปล่าหรือว่า
คือไม่ต้องพูดก็ได้นะคะขอบคุณมากค่ะพี่วูดดี้ค่ะ happy ไม่ค่ะ
อะไรนะอะไรนะ
happy จังเลย
Can I see
No thank you ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ
เรื่องผมมันแตะไม่ได้ว่ะ
มันเป็นไม่ได้จริงค่ะ
สถานภาพโน่แพทตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ครับครับ
เราไม่ได้ตอบเอาสวยนะคะ
อ่าฮะ
แต่เราเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นไปได้
เป็นไปได้ไหมว่ามันยังไม่ไปไหนเลย เป็นไปได้ไหมว่าคุณก็มีแค่หมวกใบเดียว
ก็ถูกอีกอะค่ะคุณ
ถึงจะไม่ใช่แพทแต่ผมก็ให้แว่นได้
คือต้องแพทต้องบอกก่อนว่าทุกคนเหมือนรู้ว่าแพทปลื้มพี่โน่สิ่งที่แพทปลื้มก็คือเหมือนแพทปลื้มดาราคนนึงปลื้มนักร้องคนนึง
แต่ถ้าเกิดโตโน่บอกว่าขอเป็นแฟนด้วยเหรอคุณจะพูดว่า
ก็ต้องคิดดูก่อนค่ะ จริงๆ
เดี๋ยวเราถามทางทีมผู้ช่วย
ค่ะ
แล้วก็นิ้วก้อยของทางแพทว่า โตโน่เนี่ยผ่านไม่ผ่านนะครับ ซูพี่จะถามตอบตรงๆนะ โตโน่ คิดว่าผ่านไม่ผ่าน
ซูรู้จักโตโน่หรือเปล่า
ซูรู้จักโตโน่ไหม
รู้จักโตโน่ไหมจ๊ะ
โตโน่นะ
อ่ะถามทางมื
พี่แนน มือซ้ายค่ะ
อซ้ายหน่อยโตโน่ผ่านไม่ผ่านครับ ผ่านไหมผมถามคุณว่าผ่านไม่ผ่านครับ
ถ้าสำหรับแนน
โอเคมื
มือขวาค่ะ
อขวาครับโตโน่ผ่านไม่ผ่านครับ นิ้วก้อยขวาโตโน่ผ่านไม่ผ่าน
นิ้วก้อยขวาค่ะ แล้วแต่นิ้วก้อย
ตอบมาเลยครับ
ผ่าน
โอเค
สามผ่านเลยเหรอ
ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงทุกวันนี้ได้เจอหน้ากันอีกหรือยัง
ไม่มีเลยค่ะสักครั้งเดียว
ยังและยังไม่ได้แชทกันด้วย
แชทไหมแชทค่ะแต่ว่าแชทของเราคือเป็นเรื่องงานแล้วก็จะมีการให้กำลังใจอย่างเช่นถ้าเราเจอดราม่าหนักๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกสู้ๆนะไอ้กากอะไรเงี้ยค่ะ
วันนี้แพทจะพาเราไปเที่ยวใช่ไหม
แต่ใช่ค่ะแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวเราต้องไปแพ็คของก่อน
อ่ะที่เรามาเนี่ยไม่ได้มาธรรมดาเพราะเดี๋ยวแพทกับแก๊งท้ายซอยแก๊งท้ายซอยของแพทเนี่ยเดี๋ยวจะพาเราไปเที่ยวและรับประกันว่าการเที่ยวในคืนนี้จะมีคุณค่าทรงคุณค่ามากและหวังว่าจะให้แรงบันดาลใจอีกหลายคนในการไปทำตามนะครับ
แก๊งท้ายซอยค่ะ ใช่ มาก
เรื่องความรักของโบตอนนี้ยังไม่มีข่าว
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มี
ก็มีนะ มีความรักนะ
อ๋อเหรอ
มันก็มีความรู้สึกดีๆ แต่ก็